เอาละผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ หลังจากที่เราเอาแมคโครขึ้นนะผมก็เดี๋ยวจะ ลุยกันต่อผมวางท่อกันต่อนะครับมาโอเคเดี๋ยวเคนออกกันนะผม ก็เดี๋ยวจบงานนี้ค่อยเอาแมคโครไปซ่อมเนาะ นะครับผมเพราะว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับ <laughs> โอ้โห คว่ำขนาดนี้ยังจะต้องใช้งานอยู่อีกเหรอใช่ไหม <laughs> โอ้โห โอเคครับผมนี่ครับผม โอ้โหดูร่องรอย แม่ แบบว่าดึงยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะถ้าแบบว่า เมื่อวาน วันนั้นอ่ะไอคลิปที่แล้วที่มันคว่ำผม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือผมไม่รอบคอบอ่ะ มันขึ้นได้แล้วควรที่จะเอาดินไปถมด้านหลังเนาะแต่ว่าก็ไม่เอาไปถมเนาะ โอเคไม่เป็นไรครับผมผิดพลาดกันได้เนาะผิดพลาดกันได้สุดท้ายก็ต้องเอาเคนยกขึ้นใช่ไหม แหมสุดท้ายก็ต้องเอาเคนยกขึ้นนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเอาท่อกันนะครับผม ว่าท่อผมซื้อไปแล้วนะครับที่บ้านนะ แต่ว่าเอ้ยอย่าชนอย่าชน เฮ้ยที่บ้านวาร์ปไปได้นี่หว่าไม่เสียตังค์ นะครับผมก็ท่อผมซื้อไปแล้วเพราะว่าเราไม่มีตังค์นะครับ <laughs> เราไม่มีตังค์เราก็ต้องรีบซื้อไว้นะครับทุกคน โอ้โหบ้าบอ ว่าผมซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้เอายกขึ้นรถเลยก็กันเนาะ นี่ผมวัสดุ มีอะไรบ้างวะ เอาไปหมดเลยแล้วกันเนาะเอาไปหมดเลยแล้วกัน ไอ้นี้2ท่อนโอเคเอาขึ้นรถ เอาอีบ้าเอ้ยมันไม่ยกขึ้นรถให้นี่หว่า อ๋อหรือว่ามันต้องไปยืนอ๋อ น่าจะไปอยู่จุดที่ส่งของนะ น่าจะประมาณนั้นเนาะ แล้วจุดส่งของอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อโอ้โหบ้านตัวเองแท้ๆ <laughs> บ้านตัวเองแท้ๆนี่น่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง ใช่หรือเปล่าวะใช่ใช่ใช่นี่แหละลายๆนี่แหละ โอเคน่าจะอยู่จุดนี้มั้งมันถึงจะ เอาของยกขึ้นให้เนาะ อ๋อใช่หรือเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บอ่าแน่ไอสัตว์ไม่ใช่อีก แล้วกูจะยกขึ้นยังไงเนี่ยทีนี้ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยครับผมปวดหัวเลย โอ้โห มันยกขึ้นได้ก็ไม่ยกให้ ไหนดูดิมันอัพอะไรได้บ้างนี่ อัพ ไปตัวสุดท้ายก็แล้วกันเนาะ โอ้ยมันยกขึ้นได้มันก็ไม่ยกแล้วผมไม่ได้เอาเคนมาด้วยนะสิ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาเคนกลับมาก็ได้นะครับผม เอ้ยเนาะเพราะว่าอยู่ที่บ้านอยู่อันนี้4อันโอเคโอเค แหมเสียเวลาเลยผมเสียเวลาเสียนาฬิกาด้วยเดี๋ยวเอาแมคโครมายกเลยแล้วกันเนาะแมคโครไวกว่านะครับ เครนช้านะครับผม เดี๋ยวเจ้าลิฟแฮร์กลับบ้านไปเอาไปยกนะครับเพราะว่าเงินเราไม่มีสักบาทเลยดีนะที่วาร์ปกลับบ้านมันไม่เสียตังค์ <laughs> ดีดียังดียังดีนะครับผมไปเดี๋ยวเอาไปฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะ อ๋อเดินเร็วๆเดินเร็วๆโอ้โหเอาแมคโครมันจะยกไวกว่ากันนะครับ โอ้โหตึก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 เดินไปครับผมเดินไป เดินไปเร็วๆหน่อยดิพี่โอ้โห ใส่เกียร์กระต่ายทีแรกซะก็แล้วโอ้ย ไฟ เดินไปไวเดินไปไว มันจะหยุดทำแพะอะไรวะ ผมโอเคเราเริ่มกันเลยผมไปดันไป โอ้มันดันไม่ไปวะเอายกขึ้นเลยครับผมยกขึ้นเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม หวังจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเร็ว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  โอ้ย ผมซื้อไว้ตอนที่มัน จะหักตังค์นะครับทุกคนครับ ก็เลยแบบว่า มีของมีไอ้นี้นิดนึง ซื้อไว้ตอนมันจะหักตังค์พอมันหักเราจะไม่มีเงินซื้อนะอุ้ยมันวางได้3ชั้นเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ไหนวางได้อีกวางได้อีกไหม วางได้อีกหรือเปล่า วางได้อีกไหมวางได้อีกไหมอีกสักชั้นเอ้ามันยัง ไม่ยกขึ้นเลย ได้อีกสักชั้นไหม โอ้หมดแล้วหมดแล้วว่ะ โอ้โหบ้าบอ เอ้าทำไมมันไปวางแบบนั้นล่ะ โอ้โหยกแล้วยกกลับคืนไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมวางมั่วๆไปเลยผมวางมั่วๆไปเลยสุดท้ายเราก็ต้องได้เอาลงอยู่ดีนะครับ คืออ๋อแถวตรงนี้วางไม่ได้อีกต่างหาก โอ้ยหนอสมันยากแท้นอ สมันยากแท้นอ ดีนะรถเรายาวอ่ะดีนะ ผมจะเอาไอ้ตัวนั้นขึ้นให้ได้เลย โอเคนี่ขยับมาด้านหน้าอีกมาด้านหน้า มาด้านหน้า <laughs> โอ้แตกหมดแล้วมั้งนี่ แม่งบังคับยากชิบหายเลยทุกคนบอกตรง เอาอย่าอยู่ตรงนี้ก็อยู่ไปเถอะ บังคับยากจริงๆนะไอ้ปุ่มใหญ่ๆนี่อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะ โอ้โหบังคับยากชิบหาย ถึงไหมนะอันไกลๆอ่ะแขนยิ่งสั้นอยู่ ไอตัวนี้ถึงอยู่นะครับ ไอตัวนี้ถึงอยู่ก็ได้มายกขึ้นมา ปั๊บ ซื้อปั๊บโอเค วางเอาวางไม่ได้เหรอ เฮ้ยแล้วมันจะเอาไปหมดไหมนี่ เอา เอ้ยอย่าบอกนะว่าวางไม่ได้นี่เอาไปไม่หมดนี่ซวยแดกเลยนะครับ อ๋อวางโอ้โหเอาไปไม่ได้ โอ้ย ถ้าเอาไปไม่ได้เดี๋ยวเอาไอ้ตัวกลมๆไปก่อนเพราะว่าไอ้กลมๆมันได้วางก่อนเพื่อนไง ผมจำได้นะผมเอาไอ้ตัวกลมๆไปก่อนนะครับ ยกหน่อยยกหน่อย ไป ทำมันแตกหมดละ โอ้โหแม่เอาแมคโครยกเอาครับผม โอ้โห ไม่มีใครเขาทำกันหรอกเขาเอาแต่เครนนั่นแหละ โอ้ยผมเกลียดมุมมองนี้มากเลย มาเกามาเฮ้ยมันถึงอยู่นี่หว่ามันถึงอยู่เมื่อกี้ ไฟ ได้สองอันไหมได้สองอันไหม เอาวางไม่ได้อีก จะบ้าตาย จะบ้ากระมัง เอามาวางไว้ไกลๆได้ไหม เฮ้ยทำไมมันวางไม่ได้อ่ะเอา โอ้โห ผมนี่หัวร้อนเลยครับทุกคนครับ คนยิ่งรีบๆอยู่โอ้โหเงินก็ไม่ค่อยมี <laughs> มาเจอบ้าบออะไรแบบนี้นี่ โอ้ยโอเคโอเคเอามาอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปลงก่อนก็ได้ ไป ไม่ว่ากันครับผมไป เราไม่มีตังค์แล้วทำอะไรได้อะ หน้างานเราอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งนี้ครับผมไป เราไม่มีตังค์แล้วเราทำอะไรไม่ได้เราดูดิ0 บาทน่าสงสาร ชีวิตน่าสงสารมีเงิน0 บาทแต่หางานใหญ่ๆทำ <laughs> โอ้โห ใครเขาทำกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหชนจนได้ เบิร์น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  อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะไม่มีตังค์แล้วมาหารับจ้างเลย <laughs> แต่ว่าก็รับจ้างเอาเงินนี่หว่านะใช่ไหม อ๋อสวัสดีครับตำรวจครับมีตังค์ให้ผมยืมไหมครับ แม่ยืมตังค์ตำรวจแล้วเว้ย เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ แล้วหน้างานอยู่ฝั่งไหนเนี่ย อ๋อน่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง ค่อยๆเลี้ยวผมค่อยๆเลี้ยว อ๋อหน้างานอยู่ตรงไหนเอ้าผมไม่ได้มาหน้างานนี่หว่า หน้างานอยู่ตรงนี้ก็ว่าอยู่เป็น mark บ้าบออะไรตรงนั้น ผมมาตาม mark นะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยโอเคหน้างานอยู่ฝั่งนู้นโอเคไม่ไกลไม่ไกลเลี้ยวซ้ายออกไปก็ถึงแล้ว แฟบแฟบเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ คลิปนี้น่าจะได้วางท่อเฉยๆนะ <laughs> วางไอ้กลวยวางท่อกลมไม่น่าจะได้วางแล้วได้วางแต่ท่อยาวนี่แหละ โอ้โห โครงการถนนหมู่บ้านเราโอ้โหดูอย่างนี้มันยิ่งใหญ่ชิบหายเลยเนาะ ครับยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากเบรกเอียดเดี๋ยวรถไถออกก่อนนะผมรถไถออกก่อนนะออกไป บอกให้ออกมาตันทางอะไรตรงนี้นั่นแหละออกมา แล้วก็เดี๋ยวถอยเข้าไปได้ไหมวะ ไม่น่าจะได้นะทุกคนนะ ไม่น่าจะถอยเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมใช้เครนยก เลยแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวใช้เครนยกกันเลยแล้วกัน มาทุกคนใช้เครนเลยใช้เครนเลยขี้เกียจใช้แมคโครแล้วแมคโครมันพังครับผม เดี๋ยวจบงานนี้ค่อย รื้อทำใหม่ จบงานนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปซ่อม ตั้งได้ไหมนี่เครนเนี่ยอ๋อได้ครับผม ฟื้สวิงกลับมา ยืดออกมา ยกขึ้นอีกยืดเราอัดได้กี่นาทีแล้วนี่ โอ้โห10 นาทีแล้วโอ้โหเสียเวลา <laughs> โอเคทุกคนคลิปหน้าน่าจะได้แบบว่ายกจนหมดเลยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไป โอเคยกลง โอเคสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ